รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันกับรายการ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับ
ถูกต้องครับ
มีพิธีกรผู้ช่วยมาด้วยนะก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อ้อยพี่ฉอดครับสวัสดีและต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้มาเป็นคู่ดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจดาด้าและดีเจน้องดีนครับ
เอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องดีน้องดีสวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้วสวัสดีครับ อะไรสวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าน้องเรียนอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เออ กี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบครับ
อ๋อห้าขวบครับเป็นพระเอกได้แล้วสิครับใช่ไหมครับ
อ๋อ ได้ไหม
เป็นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไม่โตเท่าแม่
ยังไม่โตเท่าแม่
อ๋อต้องให้โตเท่าแม่ก่อน ไม่ค่อยเห็นภาพของดาด้าในการเป็นคุณแม
ในมุมของการเป็นคุณแม่แบบ
่
จริง
นี้นะฮะ
เออ
รวมถึงไม่ค่อยเห็นดาด้าได้มานั่งเป็นแขกรับเชิญ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพูดเรื่องความรัก
โอ้ยเออจริงจริงไม่
อ่า
ใช่
ค่อยเลยไม่ค่อย
จริงๆจริงๆอย่า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ในรายการเลยในชีวิตจริงเขายังไม่ค่อยพูดเรื่องความรักเลย
ค่ะ
เอาง่ายๆในชีวิตจริงแล้วเขาไม่ค่อยพูดด้วยเขาหัวเราะอย่างเดียว
หัวเราะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เขาพูดไม่รู้เรื่อง
น้องเดนตอนคุณแม่อยู่ที่บ้านคุณแม่หัวเราะไหมครับ
โอ้แม่หัวเราะไหม
หัวเราะไหมห
หัวัเราะป่ะ
วหัวเราะแบบนี้ป่ะ
แม่หัวเราะงี้แล้วเวลาแม่หัวเราะ
หัวเราะแบบนี้
ไม่หายไม่หัวหรอก
เยอะๆแล้วเป็นไง ทำไมไม่อยากให้แม่หัวเราะเพราะอะไรครับ
ห่วงแม่
ห่วงแม่
อันนี้มันเกี่ยวกันเหรอคะลูก
เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็บอกว่าไม่อยากให้แม่หัวเราะเพราะว่าดีรำคาญ
เอาแต่จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเลยนะของของดาด้า
ใช่ใช่
ค่ะ
คือความอารมณ์ดีความหัวเราะ ผมจะรู้สึกว่าดาด้าจะมีพลังบวกอย่างล้นเหลือมาฝาก
อืม
ทุกๆคนเสมอในทุกๆรายการและทุกๆสิ่งที่เขาทำซึ่ง
ค่ะ
ใช่
เป็นข้อดีมาก และด้วยความที่มันเป็นแบบ
ก่อน
โอ้ยผม
นั้นนั่นแหละฮะทำให้หลายคนตกใจมากในวันที่รู้ว่าในอีกด้านหนึ่งของชีวิตของเธอไม่
อืม
อืม
ได้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเหมือนกับที่เราเห็น
อืม
อืม
ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ถามน้องดีนก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้น้องดีนเรียนอยู่ชั้นไหนคะเนี่ย
เรียนชั้นอะไรครับ
ชั้นสองครับ
ชั้นสองเค
ชั้นสองอ๋อค่ะ
ทู เค ทู เคทูเค
คือหมายถึงขึ้นบันไดไปอย่างนี้
ทู ขึ้นขึ้นบันไดไหมห้อง
เอ่อขึ้นบันไดไปชั้นหนึ่ง
ไม่ไม่
ดีเรียนชั้นอะไร
ชั้นล่างครับ
ชั้นล่าง
เรียนชั้นล่างโอเค ด้าสอนเขายังไงให้เขาเป็นคนที่กล้าแสดงออก ให้เขาเป็นคนคุย ให้เขาเป็นคนถาม
คือที่บ้านนะคะเป็นคน
ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ต้องพูดตามแม่
เออค่ะ
คือเขาเห็นเรามากกว่าส่วนใหญ่ค่ะเขาเขาก็จะเห็นว่าเราทำงานไปขึ้นเวทีไปอะไรเขาเห็นตั้งแต่เด็กแล้วพอเขาก็เลยแบบบางครั้งเขาก็จะบอกน้องดินอยากขึ้นเวทีแบบคุณแม่มันก็เลยทำให้แบบเขากล้าพูดกล้าที่จะทำแต่จริงๆแล้วอะเดาว่ามันมาจากสายเลือดอะเขามาถึงปุ๊บเขาก็กล้าเขาเป็นเด็กที่อยากรู้อะไรเขาถามเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยากรู้อะไรเราก็จะตอบตอบเขาเลยเขาไม่กลัวแบบอันนี้เขาอยากรู้อันนี้เหรอครับมันเป็นยังไงอะครับมันน่ากลัวไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเวลา
อ๋อ ค่ะ
แล้วโดยโดยธรรมชาติของคนอื่นๆในบ้านด้าเ
หยิบอะ
เป็น
ป็นแบบด้าไหม
ไม่แม่เป็นคนเงียบพ่อแต่พ่ออาจจะได้มาจากพ่อพ่อเป็นคนพูดเก่ง
พ่อด้านะ
ค่ะ
พ่อพ่อเป็นคนพูดเก่งแล้วก็แบบว่าช่างพูดช่างคุยเสียงดังได้อาจจะได้พ่อมาแต่ว่าเด็กๆได้เป็นคนเงียบมากเลยนะคะ
เหรอ
เด็กๆคือแบบเงียบจริงๆพี่ชอต
ทำหน้าไม่เชื่ออย่างแรง
ไม่ออกเลย
จริงเด็กๆแม่บอกว่าเด็กๆเงียบขี้อายแอบอยู่หลังกระโปรงแม่
ทำไมทำไมทำไมพี่ชอบทำไมพี่
พี่ชอตทำไมลูก
ทำไมพี่ชอบอยู่ข้างนี้
เอาอ๋อกล้องมันจะสลับเนี่ยเนี่ยเขาจะอยากรู้อะไรเขาจะถามเลย
อ๋อมาสลับกันเนี่ยค่ะ ค่ะ
ทำไมกล้องมันสลับอ่ะ
อ๋อ
คันนี้ยากละ
เอาแล้วยากละ
ยากแล้วอันนี้แม่ไม่รู้แล้วเกินจะคำจะอธิบายเออแล้วเนี่ยก็เลยแบบอาจจะ
อธิบายกัน
กล้องมันสลับมันต้องอย่างนี้สิ
ได้พ่อมาได้ก็เป็นคนแบบพูดคุยคล้ายๆพ่อเสียงดังบ้านเราจะเสียงดังกันทั้งบ้านมีแม่คนเดียวที่เสียงเบา
กล้อง กล้องมันสลับมาก
อ๋อ
อืมแต่ถ้าเสียงดังทั้งบ้านก็จะไม่ไหวนะ จริงๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องมีคนหนึ่งที่มันแบบ
เวลาพูดเหมือนทะเลาะกัน ใช
ผ่อนห่นักผ่อนเบากันไป
ค่ะ
ซึ่ง
แล้ว
บ้าง
จะได้อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปี
ใช่ค่ะยี่สิบปี
ค่ะ
ตอนด้าเข้าวงการตั้งแต่แรกคือเริ่มจากการที่แบบว่าประกวด ดี เจ Search ก่อนตอนนู้นนานแล้วตั้งแต่เรียนอยู่
อืม
ความฝันคืออยากเป็นดีเจ
ความฝันตอนเด็กๆก็คือว่ามีพี่ไก่สมพลเป็นไอดอล <laughs> พี่อ้อยนภาพรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะค่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ประมาณสักมหนึ่งค่ะมหนึ่งมสองเริ่มแบบฟังวิทยุปิดเทอมอย่างเงี้ยก็จะได้ยินเสียงแบบอุ๊ยอุ๊ยดีเจพี่ไก่สมพลอุ๊ยทำไมจัดรายการตลกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบและช่วงที่แบบดีเจเขาแบบพูดอะค่ะเราก็จะหลีแล้วเราก็จะสมมุติตัวเองเป็นดีเจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอเปิดเพลงเพลงใกล้จบเราก็ปิดเสียงดีเจก่อนแล้วเราก็พูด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 
ค่ะ
ทำอย่างเงี้ยตอนอยู่บ้านคนเดียวปิดเทอมอยู่บ้านคนเดียวพ่อแม่ไปทำงานเราก็จะทำแบบเนี้ยแล้วพอพ่อแม่กลับมาเราก็ทำปกติเพราะอาย <laughs> ว่าเราเล่นคนเดียวพูดคนเดียวฝึกพูดคนเดียวแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
อะไรทำให้เราเข้ามาใกล้อาชีพดีเจมากขึ้น
ไปเห็นแบบโปสเตอร์ที่มหาวิทยาลัยเขาแปะและเขียนว่า ดี เจ Search เป็นโครงการประกวดดีเจบอกหุยเอ้ยนี่คือน่าสนแล้วสมัยก่อนการประกวดอะไรแบบนี้พี่ฉอดพี่มันไม่มีมันยังไม่ค่อยมีแล้วเราก็ไปเห็นแล้วบอกอ่ะลองดูลองดูก็เลยแบบว่าลองไปสมัครแล้วเขาก็โทรไปถามเขาว่าสมัครเนี่ย
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ดี เจ Search ต้องทำยังไงคะรู้สึกตอนนั้นมันจะเป็นอ่าเป็นของบริษัท
ค่ะ
ยู เอ็น ไอของช่องสามเครือช่องสามแล้วก็บอกว่าทำยังไงเขาบอกว่าอ๋อน้องต้องส่งเอา
อืมอืมค่ะค่ะ
demo นะอัดมาครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็จัดรายการวิทยุอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อโอเคโอเคเราก็ลองทำก็ไปแบบหาสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำอัดเสียงแล้วก็พอแล้วก็ส่งตามที่เขาบอกแล้วก็ส่งไปจำได้ว่าหลังจากนั้นอีกประมาณสักเดือนนึงอะค่ะเราก็แบบไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเขาโทรมาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องน้องดาด้าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะเขาบอกว่าเออตอนนั้นชื่อดาด้วยไม่ชื่อดาด้าลืม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจริงเหรอชื่อดาเหรอ
น้องน้องดาน้องดา
น้องดา น้องดาใช่ไหม
อ๋อวรินดา
วรินดาแล้วก็ชื่อเล่นเพื่อนจะเรียกกันว่าดาบอกน้องดาใช่ไหมบอกใช่ใช่ค่ะเออน้องน้องได้เข้ารอบยี่สิบคนนะของการประกวด
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดี เจ Search บอกอ๋อเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะนัดแบบยี่สิบคนมาทำเวิร์กช็อปมาทำกิจกรรมแล้วก็มาเก็บคะแนนแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาประกาศบอกอ๋อโอเคน้องดา <laughs> น้องดาอีกแล้วเข้ารอบสิบคนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็สิบคนสุดท้ายเนี้ยก็คือว่าเดี๋ยวต้องมีงานอีเวนต์ก็คือเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วเราก็จะแบ่งว่าสิบคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นภาคภาษาอังกฤษห้าคนภาคภาษาไทยห้าคน
อืม ค่ะ
เราส่งประกวดในภาคภาษาไทยอย่างเงี้ยเราก็เข้ารอบเป็นแบบว่าห้าคนสุดท้ายของภาษาไทย
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็แบบเป็นงานอีเวนต์เขาก็จะแบบมาให้เราแบบไปไปแบบเยี่ยมสื่อก่อนตื่นเต้นมากตื่นเต้นเราแบบได้ไปแบบแท่นแท่นพิมพ์ไทยรัฐ
อ่าอ่า <laughs> ที่เคยเห็นมาตลอด
แท่นพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดใน
ใช่
ค่ะ
เอเชียอะไรนะนะ
ใช่ตอนนั้นแท่นพิมพ์ไทยรัฐตื่นเต้นมากแล้ววันรุ่งขึ้นมีสอบด้วยนะไม่อ่านหนังสือสอบรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันกำลังเข้าสู่วงการบันเทิง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เป็นคนล้ำไปมากจริงๆ
มันล้ำไปล้ำล้ำมากซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศผู้ชนะเลยนะเขาก็พาไปเยี่ยมสื่อแล้วเพราะว่าเป็นการโปรโมทเพื่อจะมีอีเวนต์แล้วก็พอหลังจากนั้นพอประกวดวันจริงเนี่ยเราก็ต้องได้สัมภาษณ์แบบดาราจริงๆด้าจำไว้จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยที่ประกวดคนแรกที่ด้าได้สัมภาษณ์คือน้องอเล็กซ์เรนเดลสัมภาษณ์เด็กด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนั้นน้องอเล็กซ์ยังเด็กมาก
ค่ะค่ะ
อ่ายังเป็นดาราเด็ก
ใช่ยังเป็นดาราเด็กอยู่ค่ะแล้วก็พอวันรอบรอบจริงอ่ะก็ก็คือมีสัมภาษณ์มีจัดรายการทำเขาเซตเหมือนห้องจัดรายการสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกรรมการตัดสินแม่ต้องเล่าหนาชีวิตแม่ชีวิตแม่มันเยอะมากลูกเข้าใจป่ะดินต้องตั้งใจฟังนะชีวิตแม่ตอนเด็กๆแล้วพอหลังจากนั้นพอเขาประกาศเนี่ยค่ะก็จะมีตำแหน่งชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศเราไม่ชนะนะคะไม่ชนะก็ได้แล้วได้ตำแหน่งแบบรองชนะเลิศเขาเอาผู้ชนะคนเดียวแต่ว่าพอหลังจากลงจากเวทีมาเสร็จปุ๊บอะค่ะคนแรกที่ชวนด้าไปจัดรายการคือพี่เอื้องสาลินีเขาบอกว่าเนี่ยพี่กำลังจะทำรายการวิทยุ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เข้ามาชวนให้มาจัดรายการ
ได้จัดตั้งแต่ตอนเรียนเลย
เรียนปีสอง
ค่ะ
ตอนนั้นก็คืออยู่ปีสองอายุประมาณสิบเก้าก็เริ่มเป็นดีเจแล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มจัดรายการแล้วก็จัดรายการจัดได้สักพักหนึ่งสักตอนนั้นอยู่ปีสี่คลื่นปิด
อ๋อ
<laughs> คลื่นปิดแล้วก็ตอนนั้นปีสี่แล้วแล้วก็ว่าโอเคกันก็กลับไปเรียนก่อนแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะก็คือเป็นดีเจอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์อยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้แบบทิ้งตรงนี้แล้วก็แบบยังมีพวกพิธีกรแบบเล็กๆน้อยๆแบบเมื่อเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนแบบพิตตี้
ค่ะ อืม
เอ็ม ซี หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
อ่า
ไม่รู้เขา
ค่ะ
อ่าอ่า
เรียกว่ายังไงที่แบบว่าค่าตัว สามพัน บาทอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไป
ไปถึงสระบุรีอะไรก็ไปเรารักในอาชีพของการทำพิธีกรมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเนี่ยก็รับงานมาเรื่อยๆตลอดเลยจนกระทั่งแบบมีวันหนึ่งที่
ค่ะ
เวอร์จินเขามาเปิดในเมืองไทย
ค่ะ
แล้วเขาก็แบบมีพี่คนหนึ่งอะโทรมาหาด้าบอกว่าเนี่ยยังยังสนใจอยากจะมาจัดวิทยุไหมก็หาดีเจหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะสนใจเราก็เลยไปทำ demo ก็ทำสักพักหนึ่งก็พอคลื่นเปิดก็ได้มาจัดรายการที่เวอร์จินแล้วพอจัดเวอร์จินอยู่ตอนนั้นต้องบอกว่ามันเป็นแบบมิติใหม่ของวิทยุเลยเนาะแบบทำให้แบบพอเรามาจัดตรงนั้นนะคะคนเริ่มรู้จักเราเยอะขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นคือด้าเรียนจบแล้ว ก็เป็นช่วงเริ่มต้นของการทำงานค่ะก็คือแบบก็จริงจังคือเริ่มต้นอาชีพแรกคือเป็นดีเจเลยเต็มตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืมตั้งแต่เรียนจบ
เรียนจบใช่
อืมหลังจากนั้นเขาก็โด่งดังแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ได้มาทำงานกับพี่ฉอด
มา ใช่ก็ต้องบอกว่าพอทำงานได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ความกรุณาของพี่ฉอด
<laughs>
ชวนมาต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะเอไทม์อะค่ะแบบวิทยุของเอไทม์เป็นแบบเป็นสิ่งที่ด้าฝันมาตั้งแต่เด็กๆพอวันหนึ่งทางเอไทม์ให้โอกาสอะแบบเอ้ยติดต่อมาแล้วด้าบอกเฮ้ยไปไปอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบย้ายมาจัดที่เอไทม์เลย
ค่ะ
ใช่จริงๆรู้จักกันตั้งแต่ตอนเขาอยู่เวอร์จินก็รู้จักกันแล้วเป็นเพื่อน
ใช่
ค่ะ
กันไปเพื่อนกันมาอย่างเงี้ย
จริงเมื่อก่อนพี่อ่านอ่านข่าวอยู่ทางช่องช่องสา
ช่องสาม
อื
มเออระเบียง
อืม
ม
ข่าว
อุ้ยตาย
เออ จำรายการได้ด้วยอะ
จำได้จำได้ระเบียงข่าว
อ่านกับกะละแมอ่านกับกะละแม
ใช่ใช่ก็สตูใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากงานดีเจงานพิธีกรแล้วทำอะไรอีก
หลังๆเนี่ยก็เริ่มชิมลางของการแสดง
ค่ะ เห็นอยู่
เป็นเป็นเพื่อนอ้ำพัชราภาชนะ
ใช่แล้วหนังเรื่องแรกที่เล่นก็คือเป็นเพื่อนสนิทอ้ำเป็นเพื่อนอ้ำพัชราภาในสามสิบกำลังแจ๋ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นนะคะรู้สึกว่าเป็นพี่คิงพี่คิงกำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องไป
อ๋อ ค่ะ
cast ด้วยนะคะตอนนั้นนะคะเป็นดีเจแล้วแต่ว่าเราไม่เคยมีแบบเอ่อแบบเขาเรียกอะไรนะความสามารถในการแบบแสดงเลย
อ๋อ
เขายังไม่เห็น
ค่ะ
เขายังไม่เห็น
ภาพของการเป็นนัก
อืม
ถูก
แสดง
ค่ะ
ต้องเขาก็ให้เรามา cast ตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสี่ บทเนี่ยที่แบบอยากให้เราลองเล่นดูให้มา casting วันครั้งนั้นนะคะเราก็เล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าโอเคได้ละเราต้องเป็นคนนี้อะไรเงี้ยตามบทเลย
ค่ะ นะคะ
ค่ะในเรื่องนั้น
อืมหลังจากนั้นก็มีงานแสดงอื่นๆเราน่าจะผ่านตากันเยอะมากบทแรงๆแม่เรา
ค่ะ
มาม่าสั่งทั้งหลายฟาดหมด
<laughs>
โอ้ยต้องต้องขอบคุณนะพี่ฉอดนั่นแหละเพราะว่าแบบได้บทแม่เล้าเราเราก็ไม่เคยคิดนะว่าเราจะเล่นบทแม่เล้าได้เรื่องหลงไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าพอได้เล่นแล้วแบบรู้สึกว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของเราคือทุกคนเดินมาเรียกเจ๊เจ๊แววเจ๊แววขออยู่ในสังกัดหน่อยเหล่าบรรดาเก้งๆทั้งหลายแบบหนูหนูอยากอยู่ในสังกัดเจ๊อะค่ะอย่างเงี้ย
<laughs>
ทำไมเราถึงต้องทำงานเยอะแล้วหนักขนาดนี้ตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ใช่ชอบด้าว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราด้าได้ทำในสิ่งที่ด้ารักและด้าชอบมันก็เลยทำให้เราไม่รู้สึกว่าเรานี่คือการทำงานของเราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเรามีพลังที่ได้แบบได้มาอยู่กับเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เรารักได้มาจัดรายการได้มาทำรายการทีวีได้มาเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยมันสิ่งที่เรารัก
อืม
ทั้งๆที่ตอนตอนเรียนเราทำก็คือจัดรายการวิทยุเช้าแล้วมาจัดหัวค่ำอีกทีนึงด้วย
อืม
ใช่ใช่ถูกต้อง
ซ้ำ คือวันละสองรอบนะคุณผู้ชม
วันละสองรอบ
รอบละหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปตะรัตตะแตรกับเพื่อนเลยนะ
คือ ไม่ ไม่ไม่ไม่มีเลยชีวิตเรียนด้าก็คือว่า
ค่ะ
เช้าเมื่อก่อนจัดรายการตีห้าก็คือชิปเช้ามากเช้ามืดคือตีห้าถึงเจ็ดโมง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าด้าต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่
อืม
เพื่อที่แต่งตัวชุดนักศึกษาเนี่ยแหละแล้วก็มาจัดรายการวิทยุพอจัดรายการวิทยุเสร็จเนี่ยโรงเอ่อโรงเรียนเอ่อมหาลัยเข้าแปดโมงแปดโมงยี่สิบก็ก็ก็รีบขับรถไปเรียนแล้วเมื่อก่อนอยู่เอแบคบางนาค่ะก็ต้องขับรถไปบางนาเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือ
อ๋อ เป็นอืม
เรียนเสร็จประมาณบ่ายสามแล้วก็จะมีแบบชิปเย็นที่แบบใครว่างเนี่ยจะรับจัดแทนหมดเลยชอบมากแล้วชอบได้จัดรายการอย่างเงี้ยอ่ะเอาเย็นรับรับก็คือพอเลิก
อืม
เอาจริงตอนนั้นอะสนุกสนุกกับงานหรืออยากได้เงิน
เรียนเสร็จก็ก็จัดรายการ สนุก ไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินเลยนะ
จริงป่ะไม่ใช่ไหม
จริงไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องตัวเงินเลยสนุกกับงานแล้วรู้สึกว่าพอทำงานเยอะเฮ้ยเราได้เงินนี่หว่าพอได้เงินอ่ะเราช้อปปิ้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และสมัยมหาลัยอะค่ะเพื่อนก็ยังยังได้เงินเดือนจากแบบจากพ่อแม่แต่เราเนี่ยสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นก็เลยจะรู้สึกว่าเราสามารถมีกำลังในการช้อปปิ้งมากกว่าเพื่อน
พ่อแม่ อืม อ๋อ เพราะเราหาเงินเองได้แล้วอืม
ใช่ประมาณเนี้ยก็แต่แม่จะคอยเตือนตลอดว่าเก็บเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะแล้วด้วยวัยนั้นเป็นวัยที่ต้องอยู่กับการทำงาน แล้วความรักของหนูในวัยเรียนตอนนั้นมีบ้างไหมคะ?
ไม่มี <laughs> ตอนนั้น
ไม่มีเลยเหรอ
มีคนมาจีบแต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้สนใจหนึ่งตอนตอนวัยรุ่นมีมีคนมาจีบที่มหาลัยอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนั้นเราไม่ได้สนใจตอนนั้นเราชอบความเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ชอบคนที่อายุเยอะกว่าแต่พอเพื่อนรุ่นเดียวกันมาจีบติดเกมไม่ได้เรื่องในชีวิตไร้สาระเราจะคิดอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบเราโตกว่าอายุจริงๆอย่างเงี้ยค่ะพอช่วงแบบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกทำไมต้องตั้งเล่นเกมน่าเบื่อจังเลยอย่างเงี้ยผู้ชายติดเกมจะไม่ไม่คุยแล้วถึงเขาจะเป็นคนดีนะคะแต่ไม่คุยแล้วถ้า
เออๆค่ะ อืม
เสียเวลา
ติดเกม
อ
นะ
เสียเวลาขี้เกียจมานั่งรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ทำให้แบบว่าเราไม่ได้เจอแบบเพื่อนวัยเดียวกันนะคะ
ืม ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ตอนนั้นแบบรุ่นแบบผู้ใหญ่มาจีบแล้วก็รู้สึกว่าบางทีก็แก่เกินไป <laughs> แต่ว่าชีวิตเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบเยอะๆคือช่วงที่แบบอายุประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อือฮึ
อันเนี้ยเริ่มแบบเราก็เริ่มแบบทำงานจบแล้วทำงานจริงจังแล้ว
ค่ะ อืม
หนุ่มๆแบบที่เข้ามาจีบก็มีเยอะเคยคุยพร้อมๆกันอะห้าคน
ดาด้า
ฮอตมากแต่ไม่
<laughs>
ฮอต
ได้เลือกเลย
คุยคุย
ไม่ไม่
สักคน
คุยพร้อมกันนี่คุยเป็นแฟนหรือแบบลองคุยคุยดู
เลือก ไม่ค่ะเขามาจีบเราก็คุยทุกคนเลยเขาเขามาจีบเราชอบการที่แบบให้ให้ให้คนมาจีบแต่เราไม่ชอบการเป็นแฟนตอนนั้นนะคะรู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนจริงจัง
อ๋อเหรอไม่มีไม่มีไม่มีอารมณ์เพราะแบบอยากมีแฟนไม่เลยสนุกงานอย่างเดียว
อืม ไม่เลยตอนนั้นใช่แล้วคนมาจีบก็รู้สึกว่าอืมก็มีเพื่อนดูหนังก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยาก
อืม
แล้วแล้วเขาห้าคนรู้ไหมว่าต่างคนต่างก็มาคุยกันได้
ดูหนัง ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เราก็ไม่ได้บอกเราก็แบบคุยห้าคนเนี่ยก็คือศึกษาคุยแต่ว่ามันจะเหนื่อยมากนะคะพี่ฉอดกับการที่แบบเราคุยเราคุยกับคนห้าคนอ่ะ
ค่ะ
เราต้องคุยเรื่องเดิมๆอ่ะห้ารอบว่าวันนี้เราทำที่ไหน
เออ
ก็เลยพูดเก่งไง
อะไรยังไง
เอ ใช่
นี่คือทักษะการฝึกเล่าเรื่องนะฮะ
ค่ะ เล่าทีแบบห้าครั้ง
เช่นสมมติวันนี้ไปเจออะไรมาเราก็ต้องเล่าให้คนที่หนึ่งคนที่สองสามสี่ห้าฟัง
ใช่ สองคนที่สามใช่เหนื่อยมาก
และต้องเล่าให้เหมือนเป็นครั้งแรกทุกครั้งด้วย
ถูกต้อง <laughs> เหนื่อยมาก
นี่จริงๆนี่ก็เป็นวิธีการ เขาเลยเป็นพรสวรรค์ของการเล่าเป็นคนเล่าเรื่องสนุกแล้วเรื่องตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> เนี่ยแบบทำได้ประมาณสักแบบสามเดือนสี่เดือนก็เริ่มรู้สึกว่าไม่เอาละไม่คุยเลยก็เลยแบบตัดไปเลย
ค่ะ
ตัดไปเลย
ไม่ใช่สักคนเลยทั้งห้าคนนั้น
ไม่ใช่เลย <laughs> ก็คือแบบอ่ะคนนี้มาจีบอ่ะคุยคุยอ่ะชวนไปดูหนังกินข้าวไปนะไปไปสักพักหนึ่งอ้าวไม่เอาละแต่ว่าเราก็ยังเก็บไว้ก่อนนะยังคุยอยู่อ่ะเราไปศึกษาคนนี้กันดีกว่าคนที่สองมาแล้วอ่ะเราจะให้ความสำคัญกับคนนี้ก่อนและที่เหลือเดี๋ยวค่อยเป็นรองนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ แสดงว่าความรักที่เป็นจริงเป็นจังเนี่ย คือเป็นความรักแล้วถึงขั้นแต่งงานเลย
ใช่ก็จะเริ่มประมาณช่วงยี่สิบสี่ วันที่แบบคุยตกลงเป็นแฟนกันเขาโทรมาถามบอกว่าถึงบ้านหรือยังทำไมต้องบอกเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนซะหน่อยถ้างั้นเป็นแฟนกันไหมล่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอะถามอ่อย
เออเป็นคนชง
แต่งแล้ว
ค่ะ
ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ โอ้โห
<laughs>
Club Friday Show.